สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เรากลับมาอยู่กับนาย peanut gamers กันอีกแล้วนะครับ เราก็อยู่กันในเกม Tiny Room Story Mystery Town นะครับ กับ chapter ที่ 9 ครับ หลังจากเราได้คริสตัลมาแล้วนะครับ เราจะไปตามต่อที่ กิจเซลการขนส่งนะครับ ในโกดังครับ ไปกันเลยครับ ไปที่โกดังกันเลยนะครับ ประตูหน้าล็อกอยู่ครับ แต่ ฉายภาพไปที่รถได้ครับ ใช้รถชนประตูไปแล้วครับ ประตูเปิดแล้วครับ เข้าไปด้านใน ในตู้คอนเทนเนอร์ล็อกอยู่ครับ ถังขยะครับ ไม่มีอะไรนะครับ อีกถังก็ไม่มีอะไรครับ ประตูครับเปิดไปได้ครับ ตรงนี้เป็นถังดับเพลิงครับ สายดับเพลิงมีแฉลงอยู่ครับ สามารถเอาแฉลงมาได้ครับ ลองเอาแฉลงไปงัดกับตู้คอนเทนเนอร์ครับ ไม่ได้ครับ มีหมายเลขตู้ติดอยู่นะครับ แต่ไม่สามารถงัดได้ครับ โกดัง ใหญ่เข้าไม่ได้ครับ ประตูปิดครับ คอนเทนเนอร์ ล็อกอยู่ครับ มีห้องออฟฟิศเล็กๆครับ เปิดได้ครับ บนโต๊ะมีเอกสารอยู่ครับ แล้วก็มีกุญแจอยู่หนึ่งดอกครับ เป็นกุญแจสำหรับเปิดตู้คอนเทนเนอร์นะครับ สำรวจ ภายในห้องออฟฟิศครับ ในถังครับ มีเป็ดน้อยอยู่หนึ่งตัวครับ อีกถังไม่มีอะไรครับ ที่ปาเป้าครับ ดูเหมือนจะเป็นรหัสอะไรสักอย่างครับ ที่ด้ามมีดมีปักเลข1 2 3 4เป็นภาษาโรมันนะครับ ที่จอทีวีไม่มีอะไรครับ สวิตช์ยังเปิดไม่ได้นะครับตอนนี้ ไม่มีพลังงานครับ ที่ตู้เซฟครับ น่าจะเป็นรหัสตู้เซฟครับ ที่ปาเป้ามาสักครู่ ลองไล่ดูนะครับ เลยครับ เริ่มใหม่ครับ เริ่มใหม่แล้วครับ ต่อไปเป็นเลข5นะครับ แล้วก็เลข4ครับ เลข8ครับ แล้วก็เลข3ครับ เอาเลยครับ ตัวแรกเป็นเลข1ครับ แล้วก็17ครับ แล้วก็เลข5ครับ แล้วก็เลข4ครับ แล้วก็เลข8ครับ แล้วก็เลข3ครับ ค่อยๆไปนะครับ เซฟไปแล้วครับ ข้างในมีแท็บเล็ตครับ ต้องหาที่ปลดล็อกครับ เราได้กุญแจตู้คอนเทนเนอร์มาแล้วครับ ออกไปสำรวจตู้คอนเทนเนอร์กันก่อนครับ เริ่มจากหมายเลข8เลยครับ เข้าไปเป็นตู้ของ Next Lab นะครับ แต่ในตู้ไม่มีอะไรครับว่างเปล่าครับ ตู้ที่2เบอร์20ครับ เข้าไปก็ว่างเปล่าเหมือนกันครับ ตู้ที่3ครับ เบอร์3ครับ ยังไม่มีอะไรนะครับ เราไปสำรวจโกดังอีกฝั่งหนึ่งครับ มีประตูอยู่ครับ ตรงนี้รหัสน่าจะเป็นชื่อบริษัทนะครับกิจเซลครับ เป็นสัญลักษณ์ของบริษัทนะครับ เปิดได้ครับ เข้าไปเลยครับ ที่ชั้นสำรวจที่ชั้นครับ ได้ฟิวส์มา1อันครับ มีตู้ไฟฟ้าครับ น่าจะต้องเอาฟิวส์ไปใส่ตู้ไฟฟ้าครับ โอ้โห ฝุ่นเต็มครับ ฟิวไหมครับ เอาฟิวมาใส่1ตัวครับยังขาดอีก1ตัวนะครับ สำรวจภายในห้อง สวิตช์ไฟไม่สามารถทำงานได้ครับ มีบันไดขึ้นไปชั้นบนได้ครับ ที่หน้าต่างปิดอยู่ครับ เอาแฉลงงัดครับ เข้าไปได้แล้วนะครับ มีรถโฟล์คลิฟต์อยู่1คัน แบตเตอรี่ไม่มีนะครับ ที่ประตูเปิดไม่ได้ครับ ยังไม่มีพลังงานครับมีประตูอยู่ข้างๆแหละ1อันครับ สำรวจให้ทั่วครับ ด้านบนมีประตูอีก1ครับ เป็นรหัส3 6 7 8 8หลักครับ เราไปดูประตูชั้นล่างก่อนครับ เข้ามาห้องนี้มีเศษกระดาษครับ ต้องมาเรียงเศษกระดาษนะครับ เอาเลข ที่เห็นชัดๆก่อนครับ ค่อยไล่เลขไปนะครับ ตัวแรกได้แล้วครับ เป็นเลข3ครับ ตัวต่อไป เลข5ครับ เรียงให้เต็มเลยนะครับ ใกล้ๆครับ เป็นเลข9ครับ ต่อไปครับ รอยต่อครับเป็นเลข8ครับ หางเลข8ครับ แล้วต่อไป น่าจะเป็น เลข4ครับ ครับผมไปต่อ มีบันไดอยู่1อันครับ ประตูเปิดได้ครับ ประตูด้านบนยังเปิดไม่ได้นะครับ ผนังอีกฝั่ง มีตู้ไฟครับ ได้ฟิวส์มาอีกหนึ่งอันครับ ตรงนี้ เป็นที่ชาร์จแบตครับ แต่ยังไม่มีไฟฟ้านะครับ ไปที่ประตูอีกบานหนึ่งเลยครับ ออกมาด้านนอกนะครับ เอาฟิวส์ไปใส่ตู้ไฟเลยครับ ตอนนี้ไฟติดแล้วนะครับ ออกมาด้านนอก ที่ป้ายบริษัทครับ ต้องใช้บันไดปีนครับ แล้วก็ มีอะไรด้านหลังบิลบอร์ดนะครับ ลองใช้แฉลงงัดดูนะครับ เป็นชื่อบริษัทครับ แล้วมีลูกศรชี้บนขวาล่างขวาบนครับ น่าจะเป็นรหัสปลดแท็บเล็ตครับ บนขวา ล่าง ขวา แล้วก็บนครับ เรียบร้อยครับปลดล็อกครับ เป็นตารางการขนส่งครับ วันที่ กับ ตัวเลขคอนเทนเนอร์ครับ แล้วก็มี Database ครับ ต้องไป synchronize ครับ ไปต่อครับ ยังเหลืออีกหนึ่งจุดนะครับ ที่เรายังไม่ได้ ปลดล็อกรหัสครับ ที่ประตูบานนี้ครับ ไปกันเลย คำว่ากิจเซล มี8ตัวอักษรครับ จะใช้ ตามเบอร์โทรศัพท์นะครับ ตัว G เป็นเลข4ครับ ตัว R เป็นเลข7ครับ ตัว I เป็นเลข4ครับ แล้วก็ตัว D ครับเป็นเลข3แล้วก็ตัว C ครับเป็นเลข2ครับ ตัว E เป็นเลข3ครับ แล้วก็ตัว L อีก2ตัวครับเป็นเลข5 2ตัวครับ ปลดล็อกประตูครับ ข้างใน มีบอร์ดครับ บนบอร์ด เป็นบอก ตารางการขนส่งนะครับ แล้วก็เป็นตัวเลขบอกซัพพลายเออร์ครับ ไปต่อครับ ผนังอีกฝั่งมีคอมพิวเตอร์ครับ เป็นรหัส6หลักครับ ลองใส่ดูครับ เป็นรหัส5หลักครับ5หลักครับ35986ครับ เรา synchronize database ครับใส่แท็บเล็ตก่อนครับ แล้วก็มาเปิดแท็บเล็ตดูครับ ที่ Database ครับ บอกว่า Database บอกว่ามีไฟล์เสียหายอยู่นะครับ ตั้งแต่ วันที่1เดือน5ปี2019ถึงวันที่17เดือน5 2019ครับ ไปดูครับ มีไฟล์ เยอะแยะมากมายครับ เลขด้านหน้าเป็นตัว ปีนะครับ2019เลขต่อมาจะเป็นเดือนครับ เลขต่อมาจะเป็นวันที่ครับ แล้วก็เลขถัดไปก็จะเป็นซัพพลายเออร์ครับแล้วก็เลขคอนเทนเนอร์ครับ ส่วนด้านหลังเป็นรหัสอะไรสักอย่างครับ ไปกันต่อครับ ไปดูที่เมลครับ บอกว่ามีของไปส่งที่ Next Lab นะครับ เราไปดูกันต่อครับ ด้านข้างมีตู้ไฟอีกแล้วครับ มีฟิวส์หนึ่งอันครับสามารถเอาออกมาได้ครับ เรายังไม่ได้ไปชาร์จแบตเตอรี่นะครับ เอาฟิวส์ไปใส่ชาร์จแบตเตอรี่ก่อนครับ เรียบร้อยครับแบตเตอรี่เต็มครับ ช่องตรงนี้เปิดแล้วนะครับ มีทั้งตัวหนังสือตัวเลขครับ น่าจะเป็นที่ Database ครับ เดี๋ยวเราค่อยกลับมาใส่กัน เอาแบตเตอรี่มาใส่โฟล์คลิฟต์ครับ โฟล์คลิฟต์ทำงานแล้วครับ ไปตักพาเลตด้านบนลงมาครับ เป็นกล่องของ Next Lab ครับ ใช้แฉลงงัดกล่องกันเลยครับ ได้กระเป๋าใส่คริสตัลมาแล้วครับ เราไปต่อครับ ที่ช่องครับ ลองใส่ เลข ด้านหลังครับ มีกล่องเลื่อนมาครับ มีกล่องเลื่อนมาครับแต่ยังไม่ใช่กล่องที่ต้องการนะครับ ลองไล่ไปเรื่อยๆนะครับ ตามวันที่บนบอร์ดเลยครับ ยังไม่ใช่ครับ มาแล้วครับกล่องของ Next Lab ครับ ได้แฉลงไงครับ ได้กระเป๋าไม่หนึ่งใบครับ ต้องหาอีกครับ53168ครับ เป็นไฟล์ที่เสียหายไปครับ ได้มาอีกหนึ่งกล่องครับ ของ Next Lab ครับ อีกหนึ่งกล่องครับ เรียบร้อยครับกล่องสุดท้ายครับ ได้มาแล้วครับ ถึงเวลากลับไปที่รถแล้วนะครับ ไปทางอีกด้านครับ ได้มา5กล่องแล้วนะครับตอนนี้ ไปกันต่อเลยครับ เราต้องเอากล่องไปส่งอีกที่หนึ่งนะครับ อย่าลืมนะครับถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์แล้วอย่าลืมกดติดตามให้นาย peanut gamers ด้วยครับ สวัสดีครับบ๊ายบาย